สวัสดีค่ะพบกับช่อง Buabucha Hahay ค่ะ ตอนนี้เป็น EP 2 นะคะที่หนูจะมารีวิว ตุ๊กตาเรนโบว์ไฮโรงเรียนสายรุ้งนะคะ หนูมีรีวิวตัวรูบี้แอนเดอร์สันไปแล้ว ถ้าเพื่อนๆพี่ๆสนใจสามารถกดเข้าไปดูได้นะคะ เรามาเริ่มรีวิวกันนะคะ อันนี้คุณพ่อหนูแกะออกมา ให้แล้วนะคะ จะเป็นแบบเก็บกล่องนะคะ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆอยากเก็บกล่องก็ต้องให้คุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองช่วยหน่อยนะคะ ตุ๊กตานี้ชื่อว่า Jade Hunter ค่ะ หนูแกะออกมาแล้วนะคะ ข้างในกล่องก็จะมีตัวตุ๊กตากับจะมีปอมปอมมาให้ทั้งสองคู่เลยค่ะ ตัวนี้นะคะเวอร์ชันเชลีดเดอร์จะไม่มีฐานนะคะ แต่ฐานอันนี้หนูได้มาจากตัวอื่นนะคะ นี่ค่ะ ผมของเขาจะเป็นสีเขียวนะคะ เขาจะมีติดโบสีดำอยู่ข้างบน จะมีเพชรนะคะ เขาจะติดกิ๊บสีออกเงินเงินนะคะ เป็นหยักๆนะคะ ที่ตาเขาจะแต่งเป็นสีออกเขียวๆนะคะ มี glitter ด้วยค่ะ แก้มเขาทั้งสองข้างก็จะมีแถบสีดำก่อนแล้วก็จะมีเขียน หนูมองไม่ค่อยเห็นนะคะ แต่ก็เป็นแบบ glitter สีเขียวเหมือนกันค่ะ ปากเขาจะเป็นสีออกชมพูชมพูนะคะ ชมพูแบบที่เขาจะเหมือนกับ มันจะวิ้งวิ้งด้วยค่ะตอนโดนแสง เรามาเริ่มดูที่ชุดเขากันนะคะ ชุดเขาจะเป็นเหมือนมีฮูดนะคะ แล้วก็เป็นแขนยาวค่ะ เขาจะใส่เป็นสองท่อนเลยนะคะ เขาจะใส่กระโปรง และมีใส่กางเกงขาสั้นลงมาค่ะ เขาจะใส่รองเท้าสีเขียวๆนะคะ เชือกรองเท้าของเขาจะเป็นสีฟ้าค่ะ ข้างหน้ารองเท้าจะมีเขียนว่าเรนโบว์ทั้งสองข้างเลยค่ะ เราสามารถติดปอมปอม แล้วดัดท่าตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ หนูจัดภาพประมาณนี้นะคะ ผมของพี่ Jade Hunter ออกมาจากกล่องจะแข็งนะคะ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆอยากให้ผมนุ่มสลวยสามารถกลับไปดู รูบี้แอนเดอร์สันที่ EP 1 ได้นะคะ หนูมีบอกไว้คร่าวๆนะคะ ในเรื่องของผม ถ้าเพื่อนๆชอบ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดติดตามให้หนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย